ไว้นี่เลย โอเค แจกข้าวสาร ครับผม อ่ะฝากถือด้วยจะถ่ายให้มันไม่ค่อยชัดโอเคอ่ะฝาก
ถ่ายอะไรอะ
ก็ฝากถ่ายไว้นี่แหละบรรยากาศมา แป๊บนึงรอเย็นๆ มาถ่ายบรรยากาศ วันนี้มาจ่ายข้าวสารนะครับมันไม่ค่อยชัดมืดน่าจะแสงไม่ค่อยพอเท่าไหร่นะมันโฟกัสให้นะครับก็มีคนมารอนะครับ ฝนก็เริ่มหยุดแล้วนะ เดี๋ยวรอ 5 โมงเย็นแป๊บหนึ่งนะพี่นะอีก10 นาที นัดไป 5 โมงเย็นเนี่ย เดี๋ยวมันจะเสียเปรียบกัน อันนี้นะครับบรรยากาศฝน นิดๆนะครับเริ่มหยุดแล้วฝนตอนแรกตกมาหนักตอนนี้ก็หยุดลงแล้วครับ เริ่มเบาๆแล้ว นะ ดูแล้วกัน เริ่มซาแล้ว นี่นะครับผมนะยกเตรียมมาแจกนะครับอันนี้เตรียมมากล้องมันอาจจะมืดนิดนึงนะ เดี๋ยวผมเปิดแฟลชนิดนึงดีกว่าผมว่านะน่าจะดีกว่าโอเค เปิดแฟลชน่าจะนิ่งขึ้นอ่ะ โอ้โหขนาดเปิดแฟลชนะ กำลังขนข้าวอยู่นะครับผมข้าวก็เป็นข้าวจากที่เรามาเป็นค่าครูเนี่ยครับ ค่าครูของเราเนี่ยนะ พอดีแสงมันมืดนะครับ โทษทีนะ มันครึมๆอากาศ อะไรนะ เปิดได้เหรอวะ
ก็เขา เปิดได้
มันลองเสียบดู
ซ้ำเหลือง
เดี๋ยวลองดูกันอาจจะเสียบได้ เสียบได้เสียบได้อ่ะดูดิเดี๋ยวกูไปเสียบกัน
มันเสียบเดี๋ยวมันช็อต
อันนี้เสียบไฟได้อยู่ใช่ไหมอามาตรงนี้เสียบได้อยู่ใช่ไหมไฟ
ไฟมันติดไหมคะ
เสียบตรงนี้นะหมอไม่ได้แล้วตัว ได้ไหม
ดูดเหรอ
ดูนิดๆอันนี้ครับรอแล้วรอ 5 โมงเย็น เริ่มมาแล้วครับแจก ก็เป็นข้าวสารที่แต่ละคนนะครับก็เรียกว่าอะไรร่วมกันเข้ามาเป็นค่าครูนะ ก็เดี๋ยวมาแจกทีเดียวเลยนะครับผมนะ ดูเอา นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับฝนมันเป็นฝนตกนะครับ ดู แป๊บหนึ่งนะยังไม่5 โมงเย็นนะผมตามเวลาอยู่แล้วนะ ทำอะไรเป๊ะ นะอ่ะถือเลย อันนี้ที่มารอเปล่าหรือยังไม่ใช่ยังไม่เคยมา เดี๋ยวมันถือนี่นะกล้อง ถือกล้องไว้เดี๋ยวอันนี้ละ เดี๋ยวรอ5 โมงเย็นแป๊บนึง ฝนตกกันเลยมา ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ อะไรแจกได้ ตีห้าทีห้าที มันไม่ได้ทำพิธีครับ นี่ถือว่าเบานะ
ใครอะ คนนั้น ไหนอ๋อคนนั้น นั่น อ๋อคนนั้น เพราะว่าเขาเข้ามาเขาบอกจะคุยกับแม่
อีกประมาณ
เขาเข้ามาถึงเขาบอกจะคุยกับแม่
5ที เอามารับเลยก็ได้ คิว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 ค่อยๆแถว ไปแล้วนะ สี่เหรอ มาจากไหนสี่เนี่ย ดูในโทรศัพท์มาเลยเอา มาจากไหนนี่ตรงไม้ อุ้ย มาเอาเมื่อเดินเยอะถึงไม่ได้ รอ มาเกือบ1,000 กิโลนะ เกือบ1,000 กิโล ฝนตก
ทำไมกล้องเปิ้ลมันซูมเข้าซูมออก
มันน่าจะเป็นที่แฝงไฟอ่ะตัวนี้มันเป็นสีกล้องอ่ะโทษทีนะครับกล้องมันเบลอๆครับมันซูมเข้าซูมออกนะ ก็เป็นข้าวที่ เป็นค่าครูนะครับที่พวกเรา ให้ผมนะครับผมก็ไม่ได้เอาไปไหนหรอกก็เอามาทำบุญเนี่ยนะครับผมเอามาต่อยอดต่อบุญกันเนี่ยนะเอามาแจกคนจนเนี่ยแหละ นะแต่ว่าขออภัยกล้องนิดนึงครับพอดีกล้องมันแบบดูแล้วมันน่ารำคาญนะกล้องอะนะแป๊บนึงโอเค มันก็ยังเหมือนเดิมนะกล้องนะแปลก นะมาเปิดไฟนิดนึงสู้ โอเคนะผมหน้านี้ แป๊บหนึ่งนะครับรอคนกันอันนี้เอายัง อ๋อเดี๋ยวไปพร้อมกันโอเคโอเคมาพร้อมกันนะมาจากไหนโพราม วัดขนอน โพรามเอาเดี๋ยวรอก่อน นะ โอเคนะครับล็อตแรกนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับผมนะเหยียบไปเลยไม่เป็นไร เอาเหยียบบันไดเลยเหยียบไม้เหยียบนั่นลื่นเดี๋ยวหัวแตกอีกเหยียบไปเลย เอา เหยียบไปเลย เอา
มาจากทำงานก็เลย
เอาเลย มาโอเคโอเคครับผมนะ ได้ขอให้รวยๆนะเอา ครับผมครับผมเอามาเอาข้าวมา ครับผมครับผมเอาข้าวนะเอาข้าวนะมาไปบอกลูกบอกหลานมากัน
ขอให้รวยรวยรวยนะ
เอารวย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 เอารับไว้รวย
ขอให้รวย
ครับผมเอา มาจากไหนลุง โอเคเอามาไม่เลิกแจกทุกเดือนแหละ แจกตลอดแหละเอา ครับผม เอา มา จากครับ เอาข้าวหอม เอาข้าวหอม เอา ครับผมมา ครับผม มาเนี่ยวันที่17เนี่ย วันที่17มาเนี่ยหนู17มาป่ะ โอเคโอเค มาไทยนะ เอามา มาจากไหนเนี่ย เอามา มาจากไหน โอเค เอามาเอาข้าว นี่มาจากไหน หลวงเอา ฮะ อะไรนะ อ๋อ
พี่เปิ้ลให้เอาบงไปอีกถุงนึงแม่บอกให้เอาบงไปอีกถุง
ผมเอาอีกนะเอาอีกถุงนึงนะ
เนี่ยถุงสีฟ้านี่ก็เลยเปิดนั่นแหละเหมือนกัน
เอาเจ๊รอดเอา อย่าเอาอีกถุงนึงเลย เอาดิเอาดิ เอาหัวเอาข้าว มาจากไหนเนี่ยหนู
เอาจากกำแพง
ต้องแพ้เอา
ค่ะ
ครับผมโชคดี
เดี๋ยวไปถุงเล็กๆเอามาไว้ ลงดีนะนี่ไว้เงียบนี่หมดแล้วตรงไหน
ไม่ได้เดี๋ยวก็ขาดไป ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยๆเอา นั่งคุยกันก็ได้
วันที่17มาหากัน17นะ หรือว่า17 17นี่มา
เขาไม่มีตังค์เขาไม่เข้า
ที่เนี่ยไม่มีตังค์ผมไม่ได้เคยถามนะผมมานี่ไม่ต้องไม่มีตังค์ไม่ต้องเอาข้าวมานะรู้ป่ะ มันมีตังค์มาแต่ตัวรู้ป่ะ มาหาใจไหม ไม่มีตังค์อยู่เฉยๆมาหาผมเนี่ยรู้ป่ะ เอาไหวหรือเปล่า
เหยียบ
เลื่อนหน่อยเลื่อนหน่อย นัดยังไม่เสร็จพอดีเอากลับเข้าหน่อย
ทรมานว่ะ ทรมานว่ะ แล้ว
ไอ้ที่ตรงนี้ถ้าเกิดผมซื้อเองนี่ลดไหมเนี่ย
ฮะ
ถ้าเกิดผมซื้อไว้เองนี่ลดไหมที่คุณเนี่ย
ได้คุยกันได้
นี่กันเองพิจารณาอย่า
เอาเถอะ
กันเอง
ขอให้มีตังค์ซื้อเถอะคุยกันได้
แพงนะ ไม่อย่าแพงนะ
ไม่ได้นะ
ฮะ
อย่าแพง
คุยกันได้
ได้ทั้งข้าวทั้งกะปิไม่ต้องกลัว มาแล้ว
คุยกันได้ ขอให้ซื้อเถอะ เดี๋ยวตัวจะชักช้าคนอื่นเดี๋ยวไปไม่ทันอีก
เอาให้อาเพยไปตั้งถุงนึงเปิ้ล
ฮะ
ให้อาเพยไปถุงนึงไป
ไหวไหม
เก้าแล้วนะแม่
ได้จ้า
ดีจ้ะอาจารย์เก้าแล้วค่ะ
ให้เขาอีกถุงนึงแม่
เอาสองถุงเอานี่ข้าวหอมไปนะ
แม่บอกให้เขามาสองถุงไม่ใช่เหรอ
ข้าวหอม
ขอถุงเดียว
เบิ้ล มันไม่ให้คนกลางร่มถุง
ไปนะ
คนกลางร่มอ่ะไม่ให้ถุง
เอาหยองอ่ะหยอง
เอาพี่มาพี่จิตเอาไปถุงเอาพี่จิตเอา พี่จิตเอาไปถุงเอา เอาข้าวไป เดี๋ยวรอเดี๋ยวเข้าไปแล้วเดี๋ยวยังไม่ขายกัน ตอนนี้ทำบัตรอยู่
อย่าดูตาเลยตา
เราก็จะดูไอ้ข้าวหอมมะลิ
ไม่ดี คนน้อย
มาช้าไปมีแต่เข้าครับคุณช้า
ฮะ
มีแต่ข้าวหอมเฉยๆอะค่ะ
เหรออ้าวไอ้กิ๊บไม่ได้มองว่าใครสวัสดีค่ะ
อุ้ยอันนั้นเดี๋ยวต้นคัดไว้
ไม่ได้คัดมันอยู่ข้างล่างอยู่แล้ว
อันนั้นของมันนี่เลยนี่
หอมเฉยๆ
อันนี้ข้าวหอม100% ข้าวหอม 100%การโชคดีแล้วกัน
เอาข้าวหอม
เอามา
สีฟ้าก็ข้าวหอม
ไม่ของเรา
ข้าวหอมกับหอมมะลิมันไม่เหมือนกัน
โอ้ย
ข้าวหอมกับหอมมะลิ
เฮ้ย
เอาทั้งนั้นแหละเพราะว่าเดี๋ยวเผื่อไปแจกน้ำท่วมนี่ไง
มึงมารถอะไร มึงมารถอะไร มารถอะไรจักรยาน น้ำไปนี่ใส่ลงเครื่องทีดิ ใส่ลงเครื่องที
วันนี้มา ก็ประมาณเท่าไหร่ก็ ไม่ถึงชั่วโมงนะไม่มาก็ปิด
เอ๊ะ เขามาเขาขี่รถเก๋งมาเอาข้าว
ไม่เขาฝนมันตกไงฝนมันตกฝนมันตก
ฮะ เออ ขี่รถเก๋งขี่มารถเครื่องอะมันไม่ได้มา
ข้าวนะ
พี่แต่ขับอะไรพี่แต่ขับซูซูกิเหรอ
เดี๋ยวเราไม่กล้าเดินเลยว่ะ
ฮะ
พี่แต่ขับซูซูกิ
เออ
เพราะว่าเมื่อกี้นี้เห็นหลอด
ฮะ
เมียอาซิดอะ
อ๋อเออ
ไม่เมียอาซิดเอาใส่ รถเก๋ง
เออ อ๋อรู้พูดเลยนะ เอาละ เนี่ยมาแล้วเรื่อยๆแล้ว นี่เท่าไหร่นะประมาณ600-700 โลได้ไหม800เกือบพันเกือบพันกิโล
เดี๋ยวพรุ่งนี้ทำกระเพาะปลา
ฮะ
พรุ่งนี้กระเพาะปลาปากอีก พรุ่งนี้เรียกกระเพาะปลามาโรงเรียน
อ๋อ รอมีตังค์ก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปต่อที่ดินแล้วว่ะไม่นานหรอก
เร็วๆนะ
ไม่เป็นไรถ้าขายไม่รีบถ้าจะขายไปก่อนไปตามซื้อที่หลัง เรียกไม่แพงไม่เหรอ5 ล้านไม่เหรอ
5 ล้าน
โอ้โห5 ล้าน5 ล้านไม่มีตังค์หรอก
แพงเหรอ ฮะ
5 ล้านไม่มีตังค์
5 ล้านแพงเหรอ
โอ้ไม่มีตังค์หรอก5 ล้าน
จ้า อ่ะก็ค่อยๆไงเดี๋ยวรอที่หนึ่ง
ครับ
แกงส้ม
ใบเดียวก็ได้ตั้ง6 ล้านแล้ว
นากินข้าวยัง พ่อกินข้าวยัง
ขายผม5 ล้านทุกวันนี้จะเอาเงินที่ไหน5 ล้านสร้างบ้านนี่ก็
พ่อเหรอกินไปแล้วหน่อยนึง
ถ้าไม่มีเงินแล้วเนี่ย
จ้ะเดี๋ยวก็กินอีกตอนเย็น
แกงส้มเนี่ย เออ
เอาไหมเอาข้าว
สวัสดีค่ะ
เอาไป2 ถุงเอา
แบกไปแบกไปตังแบกเก่ง
ไป
เอาตังค์มาได้มาเนี่ยมายากัน
ไปเอาตังค์
โอ้ได้ตังค์ด้วย
ให้เขา
อ๋อนึกว่าได้ตังค์ด้วย
ตังค์สองถุงตังค์ไม่ได้ไม่มีอ่ะมีอยู่เท่าไหร่ไม่รู้
อันไหน พออยู่ในบ้านนะไอ้ตัง
ไม่มีหนูก็ไม่มี
แล้วก็ตังค์ในบ้านค่ะ
ฝนตกไม่ค่อยให้มาเดี๋ยวลื่นหัวแตก
ตังค์หายว่ะ เอาสตังค์เอามีอยู่50 บาทเอาไป
นี่ว่าใกล้จะเสร็จแล้วพี่เหรอ
เอา
ฮะ
เอาไป
ยังศาลานี่ผมต้องล้อมเสาอะไรเยอะแยะมากมายตีฝ้าเยอะ
ซื้อไปเนี่ยซื้อไป
ยศทำฐานองค์ท้าวเวสสุวรรณมาลงตรงกลางแล้วมีรูปอะไรอีกไม่ใช่แค่นี้
ยาย
เยอะนะ
ตังค์ยายไอ้คนนี้
เยอะ ใหญ่ไหมศาลานี่เราออกมาแล้ว
เพื่อไม้เนี่ยเราทำไหนแกปกต้น
ไม้นี่เอาไว้ล้อมเสาไว้ใหญ่เลย เสาไว้
ต้องช่างฝีมือจริงๆนะไม่ใช่ช่างฝีมือจริงก็ไม่ได้นะ
แล้วก็ไปหาช่างต่างถิ่นมา
ได้ค่ะได้ค่ะเจ๊มากกว่า
เอามา เอามาจากไหนเนี่ย
ว่าตาไอตาฉัดสีส้มไม่ใช่เหรอที่ว่าถูกอร่อยเออ นะ
เอามา บ้านเดียวกันหรือเปล่าเนี่ย บ้านเหรอ นี่ไปโดนอะไรมาแขนท้อง
เนี่ยบอกรอ
เขาไปหาพ่อมันเขาซีพ่อไง หาพ่อซีพ่อ วันนี้กี่ถุง
แม่
หลายถุงปะ
แม่ออกมากี่ถุง
อันนี้น่าจะมัน
ร้อย
ร้อย
กว่า
ประมาณ600-700 โล ต้องแจกทีกับตันเอ้าไปโชคดี เอ้า มาจากไหน
100 ถุงก็500 โลแล้ว
ก็รู้ไงก็บอกว่า100 ถุง 500 โลก็บอก600 โลไงก็พูดผิดตรงไหน
ประมาณถุง
ถุงหนึ่ง5 โล มันเขาบอกว่าเอามาเท่าไหร่ร้อยกว่าเนี่ยเหรอ
ใช่100 ถุงก็ได้
เออ
กลับเมื่อไหร่กิ๊บกลับเมื่อไหร่กลับพรุ่งนี้เหรอ
กลับพรุ่งนี้พร้อมพี่เปิ้ลเนี่ยนะ
ข้าวกัน
ต้องข้าวหอมมะลิ
เอ้ยตังแลกกัน แลกกัน ไอ้ตังมันโง่โง่มาแลกกันมา
มา
ไอ้ตังมันโง่ตาย
เริ่มมาแล้วก็ข้ามมาฝั่งนี้ ฝนมันตกไงมันก็คงจะเร็ว
เออ ไม่เป็นไรมีถุงของกันได้100%ถุงยังหนา
นั่นลูกพี่แจ็คเหรอ
มีตังค์อะอยากจะถมเห็นเขาถมอะก็อยากจะถมบ้าง
อ๋อผสมกับราคาอย่างเงี้ย
ก็ราคาเดิม
นะ
แต่มันโมโหตอนที่ว่าเห็นเขาถมแล้วเราไม่ได้ถมไง
เอา
จะไปอัพอะไรกับเขามากมายที่ไม่ได้อยู่ข้างถนน
ข้าวเลย นั่นใช่ นั่นใช่ปลาเนี่ย
ฮะ
ปลาเนี่ย เอาข้าวเลยเหรอ
ใคร มาได้ไงเนี่ย
อ้าวยักษ์ไปแล้วเหรอ
ไอ้นี่มันข้าวชาวไทย ไม่ใช่หอมมะลินะ ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่นะ
ยังกล้ามานะแปลกนะ คนยังกล้ามานะ หน้าด้านนะ
ไม่แต่มันทำผิดที่นิดเดียวเนี่ยมันไม่น่า
คือกล้ามาก็ให้เดี๋ยวมันก็ทำหน้าที่แบบนี้
ให้เขาไปให้
ไอ้เนี่ยที่จอดรถกูไม่ให้จุ๊บหายมาเอาข้าว
นี่พี่หลงมาแล้ว
ใช่ไหม
เป็นไงพี่บง
เอามาพี่โอ๊
คืบ
ลง
การคืบหน้าเป็นยังไง
เอา
ค่ะ
คนนี้แหละที่ฝาก
ไม่เอเนี่ยตอบรับยังให้เช่าไหม
ให้เช่าไหม
เอาขอบคุณมากก็เลยขอบคุณมากครับ
เขาให้เช่าไหมดี
ไม่ขอให้เช่าใช่ไหม
เขา ไม่เท่าหรอกเพราะว่าเขา ทำตึกเนี่ย
เขาทำตึก
ทำไอ้นั่นทำไอ้ อะไรเขาเรียกว่าเป็น
ทำอาคาร
พาณิชย์อ่ะ
อ่า
เอ้า
ตึกพาณิชย์อ่ะ
อ๋อตอนนั้นว่าจะให้เช่า
จะทำ ก็เลย บอกเขาด้วยนะ
อ๋อ เออเดี๋ยวกูไปบอกเจ๊ให้
บอกด้วยบอกว่า เขาลง
เขาบอกแล้วว่าเขาไปฟังใครมาว่าให้เช่า
ไม่เช่าหรอกเขาจะทำตึกแถวใช่ไหมเขาทำตึกแถวขายใช่ป่ะ
คนมันตึกพาณิชย์อ่ะ
พาณิชย์แหละ
อาคารพาณิชย์
คือเขาทำขายขาดเลยคือถ้าเกิดแกอยากจะได้เนี่ยแกต้องมาซื้อ
แบบ ต้องมาซื้อ
แล้วก็คือผ่อนเอาถามว่าถ้าเกิดเจ๊จะเอาแกจองไว้กี่ห้องอ่ะ
จองได้เลยนี่เขาจองแล้วนะ
จองได้นี่ก็เริ่มจองแล้ว
จองแล้ว
ก็บอกเจ๊ว่าคือเขา ก็แบบผ่อนอะไรเอาง่าย
เออใช่ใช่
ผ่อนเอาเข้าธนาคารแล้วก็ผ่อน
ขอบคุณมากครับ
ครับผมโชคดี
ให้ได้รวยๆได้
เจ๊
รวยๆเยอะ
ฮะ
ข้าวหอม100%
ข้าวหอม100%
อ้าวมันชัดมันหลงมาได้ไงเนี่ย
เขาบอกว่าหอมเยอะ
ไม่ก็
เป็นไงพ่อเป็นไง
อยู่ข้างใน
สาคันไปเลย เนี่ยข้าวหอม100% ถ้ามันเขียนว่า100%เนี่ยข้าวหอม100%
เพราะว่าน้าต่อยเขาจัดนะเพราะว่าตอนดู
ไม่พูดมาก่อนนะ เออ
เอามาเจ๊เข้ามาเลยไม่เป็นไร
แก พ่อใส่เก็บตัว เชื่อป่ะพ่อตายแม่ตายไม่เคยช่วยเลยสักบาท สุดยอด
เอาค่อยๆเดินนะจ๊ะ
ระวังลื่นเด้อ
หอยแหกไม่รู้ด้วย
มาจากไหนเนี่ย
หอยแหกให้ระวังมาด้วยไม่มาแล้ว
อันนี้ใครไปบอกยายนี่แต่ยายอะไรวะ
ฮะเขาโทรบอกเนี่ยอยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ยก็ปั๊มเขา
มาจากไหน
ก็นี่ไงจะไปอยู่ปักดงนี่ไง
อยู่ ฮะ
อยู่ปักดงไม่ใช่เหรอ
นะคะ
เออก็นาคามไงยายนี่บอกก็บอกยายอะไรนะยายที่ขายขนมจีนอ่ะ
ขอบคุณนะคะ
ไม่สั่งเขาไปบอก
โอเคโชคดีโชคดีโชคดี
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญร่ำรวยร่ำรวย
นี่แล้วทำไมไม่เห็นบอกเลยเวลาเจอ
อะไร
โอ้โหเอ้า
ฉันก็ไม่รู้ฉันก็ตามเขามา
มาจากไหน
ฉันก็ตามเขามา
เอาหมดเลย
หัวไม้จะได้สองถุงนะ เสือกไม่มา
ไม่บ้านละถุง
มีสองทุ่งสองบ้านอันนี้บ้านเป็นหลังบ้าน
อ๋อให้บ้านละถุง
บ้านละถุงให้บ้านละถุง
ไม่ใช่ผมจะให้คนที่มาเอาเท่านั้นไม่เอาเผื่อ
ไอ้ปุ๊มันไม่อยู่ไง
อ๋อปุ๊ได้อยู่ให้
เอาไอ้ปูได้
ปุ๊แล้วก็ไม้สักบ้านหนึ่งบ้านเราร้านหนึ่ง
ไม่บ้านในศักดิ์
ไม่ใช่คือเขา
ได้ไหม
เขาไม่เคยมาไม่ต้องเอา
ต้องมาเอาเข้าเถอะเห็นมาไม่มาถูกบัตรมา
มา
ไม่ใช่ก็
โอ้ที่แล้วมันมาวันนี้
ไม่ใช่
ช่วยเหลือหน่อยเดี๋ยวเราก็มีกินละ
นะ
ที่ยังไม่ต้องขายแพงนะตรงนั้นเขาขาย20 ขนมขายแค่ 4 ล้านกว่า
เพราะว่า เอาไปก่อนแล้วให้เขาเข้ามาบ้างไม่ใช่เอาบัตรเข้ามาปุ๊บแล้วเขาไม่มา
ที่พี่ดีอ่ะขายถูก
4 ล้าน
เขาขาย
เข้าใจว่าเขามาแต่ว่าให้เขามารับบ้าง
นี่3 งาน
แล้วไอ้นี่มันที่ข้างในอ่ะ
3 งาน 3 งาน4 ล้าน
มันมาเที่ยวแล้วเขาไม่ยอมมารับด้วยตัวเอง
คนให้4 ล้าน8 กูไม่ขายเข้าใจเปล่าเนี่ย
ถูกปะล่ะ ต้องการให้มารับด้วยตัวเอง
แล้ว
นะ
เออแล้วอันนี้ก็
นี่เดี๋ยว 4 ล้านมีเงินผ่อนด้วยนะ
เอาไว้เที่ยว
เปิ้ลก็ให้
ถ้าเกิดอยาก
4
พี่ปุ๊
จะเอามาเอาเองให้อยู่แล้วไม่ห่วง
ล้าน8ให้เงินสดกูไม่ขายเพราะ
ไม่แล้ว
พี่เปิ้ลอ่ะไม่ให้พี่ปุ๊เหรอ
ไอ้นี่มันปากหวานเขาขายให้นี่4 ล้านเงินผ่อน
นะ
ตอนนี้ให้ดาว100,000นะปีหน้าให้อีก1 ล้านแล้วปี65ให้3 ล้านต้องโอนให้ก่อนด้วย
คือถ้าเกิดป่วยติดเตียงที่ว่าไม่สบายเดินไม่ได้อันนี้เดินได้
รู้ไว้
อ่ะแล้ว
ดูนะ
เข้าใจนะ
นี่ต้องทำแบบเขามึงเสร็จอันนี้ต้องถูกกว่าเขาเสร็จเพราะอันนี้มันไม่อยู่ตรงนี้
ก็เราไม่รีบนะไม่เป็นไรเรารอได้
ไม่ก็อย่าขายกันเองก็อย่าแพงเนี่ยอันนี้เขา4 ล้านเงินผ่อนแต่อันนี้อยู่ข้างในมันต้องขายถูกกว่านั้นครึ่งนึง
อันนี้อ่ะมันไร่หนึ่ง
ก็ใช่
ขาด10 ตารางวา
ใช่แต่อันนี้อยู่ข้างใน
เดี๋ยวก่อน
เอออยู่ข้างในมันต้องอีกราคาหนึ่ง
เดี๋ยวไม่มีกินเนี่ยขายแน่ตอนนี้ยังมีกินอยู่
ไม่มันอีกคนละราคา
ไอ้เปิ้ลมึงเลิกแจกข้าวเมื่อไหร่มึงต้องขายที่แล้ว
ไม่นั่นมันอีกคนละราคานะ
ฮะ
อีกคนราคามันจะมาตั้งกันไม่ได้
มันไม่มันมีถนนติดต่อข้างหลังนะมันมีถนนเข้าไม่เป็นไรคุยกันได้คุยกันได้ไม่ต้องซีเรียส
เราไม่รีบหรอกรอบ้านให้เสร็จก่อน
ไม่รีบไม่รีบ
อ้าวเกิน
รอให้ราชวังตรงนี้เสร็จก่อน
อ้าวแล้วทำไมไม่ฝากให้กูให้ล่ะ
เออเปิ้ลไม่ฝากให้พี่ปุ๊
ไม่ให้มาเอาเองมือมีตังค์
นี่ให้ราชวังตรงนี้เสร็จนะไม่ใช่ว่าให้ผ่อนราชวังนี้หมดก่อนนะไม่ใช่นะ
ให้เสร็จให้เสร็จ
แหมคนเรามันมีโอกาสถูกหวยรวยโปเว้ย
เอาเลย
นะ
เอาไอ้พูดว่าให้น่าจะให้มันแล้วให้ของ
มาเอาเอง เดี๋ยวของมาตรฐาน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเก็บไว้มันที่หลังก็ได้
เนี่ยกินโชนเลยกินชกว่าหน้าเลย
นี่ถ้าเกิดสักพักหนึ่ง5:30ไม่มานี่กูปิดแล้วนะเกียดมานั่งรอแล้วยืน
ก็นั่งดีนะ
นี่มันก็5 โมงแล้วเนี่ยเหรอ
นี่จะครึ่งแล้วเนี่ยอีก10 นาทีเนี่ย เก็บไว้จดแจกเก็บไว้แจกงวดหน้าได้ไง
เราไม่
เอาเลย
พี่เปิ้ลเนี่ยพี่ตาหน้า อ๋อ
เอา
ไม่เอาสีเหลืองให้เขาดีกว่าสีส้ม
ไอ้นี่ก็200 กว่าบาท ได้ดีดีทั้งคู่เลย
ไม่สีส้ม
ต่างกันเลยสีส้มอร่อยกว่า
อ้าว
แม่
ขอบคุณมากครับ
โชคดีโชคดี
แล้วมึงนี้ไม่ดีเลย
เฮ้ยผมรับลูกศิษย์วันเสาร์หน้า ไม่ได้รับวันนี้ไม่ได้รับ
ขอบคุณมากไปแล้วนะ
ครับผมโชคดีโชคดีโชคดี
ลูกชายนอนรับอยู่
โอเคโอเค
กู้งานนอนเล่นก็ลากเท้าอยู่นะ
โอเคจบไลฟ์แค่นี้ มีประมาณนี้นะครับโอ้
ทะเลาะ